ไปต่อค่ะกลับบ้านบัดนี้ เพิ่นว่าบ่ต้องซื้อไก่เด้อข้อยก็ซื้อคือเก่าล่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงเพราะว่ามันเป็นช่องลมว่านี่ ช่องลม ร้านค้าก็เจ๊ง เจ๊งหลายอันร้านที่อยู่ได้ก็คือร้าน ตัดผมเด้อ ร้านตัดผมร้านทำเล็บจั่งซี้น่ะ เขาเจ้าอยู่ได้เพราะว่าคนมันมักเสริมสวย คนมักเสริมสวย ผู้ใดทำกิจการแบบนี้อยู่ได้ เราเห็นหลายร้าน มีแต่ร้านเสริมสวยเปิด เบิด ปิดคือกันเจ๊ง เจ๊งเบิดเลย เจ๊งหมดค่ะ ของกินแพงกว่าของ เครื่องใช้ไฟฟ้า ขายบ้านออกนะรถไฟ
Maar wat, maar wat is het voor merk? Geen flauw idee. Weet je? Nee. Mijn, mijn werkgever die, uh, die weet exact wat voor merk het is.
หิวข้าวแล้ว ลายไทยกางเกงคือมาคือลายไทย กลับบ้านค่ะกลับบ้าน อ่ะส่ำนี้ล่ะมันลม มันลมขอปิดกล้องก่อนนะคะ